เมืองยะลา ทำให้ชาวบ้านมีงานทำมีเงินใช้อย่างพอเพียงจนสามารถยิ้มได้ ไปยะลาต้องไปกินโรตีลีลาของนายอับดุลรอนิงหรือบังดุลแล้วคุณจะยิ้มออกถึงลีลาท่าทางที่หาตัวจับยากครับ บังดุลไม่ใช่ลีลาดีอย่างเดียวแต่ยังรับประกันความอร่อยด้วย ไม่เชื่อถามน้องนุชสุดท้องของทีมงานรักเมืองไทยใช่เลยครับ โอ้นี่ไม่ใช่ภาคเหนือนะครับ บังดุลจะทำให้คุณยิ้มออกแล้วจะบอกว่ายะลาไม่มีอะไรน่ากลัวเลยครับ
เข้าสู่ช่วงกิจกรรมดีๆของรายการค่ะ จุ๋มต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ที่ร่วมกิจกรรมกับทางรายการ ส่งภาพแห่งความสุขทุกรูปแบบมาให้เราค่ะ ดังตัวอย่างนี้นะคะ
อบอุ่นหนา อยู่ใต้ฟ้าแผ่นดินไทยไม่ว่าจะอยู่แห่งไหน ไม่เหมือนอยู่บ้านเรา
จุ๋มเห็นภาพแต่ละภาพแล้วนะคะ ประทับใจมากเลยค่ะ อยากให้พี่น้องส่งภาพมาอีกนะคะ เราจะหมดเขตสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ส่วนพี่น้องทั่วประเทศเมื่อได้รับชมรายการเราแล้ว เปิดเว็บไซต์รักเมืองไทยใช่เลยนะคะโหวตเข้ามาให้คะแนนกันค่ะ ใครโหวตจำนวนมากที่สุดก็ได้รับรางวัลค่ะ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่1คันค่ะ รางวัลที่2โน้ตบุ๊กรางวัลที่3โทรศัพท์มือถือ และจดหมายหลายๆจดหมายที่ส่งเข้ามาประทับใจจุ๋มมาก และก็อยากจะบอกว่านั่นแหละค่ะคือความรู้สึกที่แท้จริง ความสุขนั้นยังมีอีกมากมายในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยการสนับสนุนของรัฐบาล โดยการที่พวกเราร่วมมือร่วมใจกัน ไม่นานค่ะ สันติสุขจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้จุ๋มต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้า 11:05 น.ทางช่อง 11 ค่ะ และ 7 จังหวัดภาคใต้ พบกันทุกวันพฤหัส 15:30 น.ถึง 16 น.ทางช่อง 11 สงขลาค่ะสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
รักกันไว้เถิดพี่น้อง ไทยความทองต้องเป็น